ก็สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้จะเป็น มีดทรงใบข้าวนะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ก็จะมีอยู่สามเล่มนะครับวันนี้ ก็ใบมีดยาวอยู่ที่ประมาณสิบสองนิ้วนะครับ ก็ด้ามจะเป็นด้าม ไม้ ชิงชันนะครับผม เป็นตาไม้นะตาไม้ชิงชันสวยนะฮะ ลายสวยใช้ได้นะครับ ก็ กันคอมีดจะเป็นสแตนเลสนะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ก็ปลอกจะเป็นปลอก พี อี นะครับอบด้วยความร้อนอัดเข้ารูปนะครับผม ก็ตอกตะไก่แล้วก็มีคลิปเหน็บ ก็ตามรูปนะครับ เล่มไหนเล่มนั้นนะครับคู่ไหนคู่นั้นนะครับก็ได้ไปตามนี้นะครับ ส่วนราคาเล่มละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ โอนก่อนส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่มแปดสิบบาทนะครับ ก็เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับใช้ลุยงานหนักได้นะครับ สันค่อนข้างหนานะครับน้ำหนักได้เลยนะครับผม ใช้งานหนักได้นะฮะ เน้นใช้งานหนักนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแต่ละเล่มเลยนะครับผม อ้อลืมบอกไปนะเป็นงานตีร้อนนะครับผม งานตีร้อนชุบน้ำมันอบคืนไฟนะครับรับคมพร้อมใช้งานนะครับ อ่าโอเค ให้ดูคร่าวๆแล้วนะเดี๋ยวมาดูแต่ละเล่มกันเลยนะครับ ครับผมต่อกันเลยนะฮะทั้งขาตั้งกล้องนะครับ โอเคเบอร์หนึ่งนะครับ เล่มละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ โอนก่อนรวมส่งนะครับผม เล่มนี้นะครับใบมีดยาวอยู่ที่อ่าสามสิบเซนนะฮะสามสิบเซนพอดีนะครับ เห็นไหมฮะ เอ เห็นไหมฮะสามสิบเซน เดี๋ยวนะผมปรับกล้องแป๊บนะฮะ ทำไมถึงมองไม่เห็น ถ้าอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย อ๋ออย่างนี้เห็น นะฮะใบมีดยาวสามสิบเซนนะครับจากคอมีดมาปลายนะฮะ สามสิบเซนนะครับ ก็ เกี่ยวจากท้ายด้ามนะครับ ก็ยาวรวมยาวรวมด้ามนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสอง เซนนะครับผม ก็ทรงด้ามก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตามใจช่างนะ ก็ผมก็ถือว่ามันจับถนัดมือนะครับ กว้างใบมีดนะครับ สี่จุดสี่ เซนนะครับ แล้วก็สันนะฮะสันนี่ไม่น้อยนะครับ สันหนาอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะครับผม หกจุดห้า มิลนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ รับคมมาแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวดูน้ำหนัก เตรียมตาชั่งมาละชั่งหน่อยนะครับ เอ่อ มันสะท้อนแสง น้ำหนักนะครับ นี่นะ เล่มเมื่อกี้นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะเห็นไหม น้ำหนัก ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ขีดนะครับผม ห้าจุดห้า ขีด ก็ขนาดก็จะต่างๆกันไปนะครับ ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะสันนะ ก็มี มีผอมบ้าง มีหนาบ้างนะครับ เอาไปไหนแล้วกล้อง อ่า อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ เป็น ปลอก พี อี นะครับ อัดเข้ารูปนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ยาวอยู่นะครับ ถ้าเทียบใส่ศอกก็เลย เลยเลยเลยอ่า ข้อศอกขึ้นมานะครับ ยาวอยู่นะครับ นี่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยนะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ ทรงด้ามก็ประมาณนี้นะฮะลายก็ประมาณนี้ลายสวยอยู่นะครับ เล่มนี้ใบมีดนะครับยาวอยู่ที่สาม สามสิบจุดแปดเซนนะครับ เห็นไหมครับ เอ๊ะทำไมกล้องวันนี้มันไม่จับ เดี๋ยวผมลองเปิดแฟลชอีกที เห็นไหมครับ มันไม่จับนะครับสาม สามสิบจุดแปดเซนนะครับ ก็ยาวรวมด้ามนะครับ อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสอง เซนนะครับ ก็ใบกว้างนะครับ เอ่อ สี่จุดหก เซนนะครับ สี่จุดหก เซน กล้องมันมัวมัวหรือผมไม่ได้ล้างหน้ากล้องหรือเปล่า ทำไมมันไม่จับ อ๋อตามนี้นะครับผมบอกไปแล้วนะ ใบกว้าง สี่จุดหก นะครับ ก็สันตัวนี้ หนานะครับหนากว่าเล่มเมื่อกี้นะครับ ถ้าเอาหนาสุดมันจะอยู่ เจ็ดจุดหก เซนนะครับเอ้ย เจ็ดจุดหก มิลนะครับ เจ็ดจุดหก มิล เล่มนี้จะหนากว่านะครับ ก็ คมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูน้ำหนักนะครับ อยากให้เห็นชัดๆอย่างนี้น่าจะชัดไหม อันนี้เบอร์สอง อันนี้หกขีดนะครับ นี่นะ เอา มันขยับไม่ได้ หกขีดนิดๆนะครับเฉพาะมีดนะครับ เฉพาะตัวมีดนะครับไม่รวมปลอก หกขีดนิดๆหนักกว่าเล่มเมื่อกี้นะครับ โอเคเบอร์สองนะครับ เบอร์สอง นี่นะครับ เบอร์สองด้ามไม้ชิงชันนะครับ เป็นตาไม้นะตาไม้ชิงชัน สวยดีนะครับ ตาไม้มันลายมันสวยอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้มีสามเล่มนะฮะอันนี้เบอร์สองนะก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ลองชั่งรวมดู ก็หนักนิดเพิ่มมาอีกหน่อยเดียวเองนะฮะปลอก เพิ่มมาอีกสาม สามสี่ขีดนะครับ อืม เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อหก หกนิดนิด อ๋อ ก็ปลอกก็ขีดกว่านะฮะขีดนิดๆนะครับผมก็ถือว่าไม่หนักนะครับ พกง่ายกว่านะครับผม พกสะดวกกว่าอ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นปลอกไม้ เอ่อเมื่อก่อนผมก็ทำนะแต่ผมไม่ไม่ไม่ทำแล้วเพราะว่ามันมันฝุ่นมันฟุ้งด้วยแล้วก็พก สำหรับผมนะครับผมว่ามันพกยากหน่อยนะฮะมันจะหนัก หนักเถอะทะไม่ค่อยกระทัดรัดเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้นะครับแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับผม ในส่วนตัวผมเน้นกระทัดรัดนะครับแล้วก็ เบาพกพาง่ายนะครับ เล่มนี้ก็หนาเหมือนกันนะครับ อันนี้เกือบเซนเหมือนกัน ใบมีดนะครับเล่มนี้ยาวอยู่ที่ สามสิบจุด แปด เซนนะครับ ทำไมกล้องมันไม่จับ สามสิบจุดแปด นะครับ ความยาวนะครับ แล้วก็ยาวรวมด้ามนะครับ อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสาม เซนนะครับ สี่สิบหกจุดสาม นะครับ แล้วก็ท้องใบนะครับกว้างอยู่ที่ สี่จุดสาม นะครับเล่มนี้ สี่จุดสาม เซนนะครับ มาดูสันกันนะครับ สันตัวนี้ แปด มิลเลยนะครับ เล่มนี้ แปด มิลนะครับหนา เล่มนี้จะหนากว่าเพื่อนนะครับ ก็ไล่ไล่ความหนามาฮะเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามเบอร์สามนี่จะหนาสุดนะครับ ก็เบอร์สองก็รองมานะแล้วก็เบอร์หนึ่งนี่จะ บางกว่าเพื่อนนะครับ ก็ห่างกันไม่ไม่เยอะนะฮะมิลสองมิลนะครับผม เล่มนี้แปดอ่าเบอร์หนึ่งอ่าเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะหกมิลหรือเปล่า อ่า อันนี้เบอร์สามนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับทุกเล่มนะครับผมก็เป็นด้ามไม้อ่า ชิงชันนะครับ ก็ปอกเป็น พี อี นะครับอบความร้อนนะครับ พี อี อบความร้อนอัดเข้ารูปนะครับมีคลิปเหน็บไปให้นะครับ ก็ได้ไปตามรูปนะครับ ก็ ปลอกตัวไหนตัวนั้นนะครับ ซึ่งว่าจะใส่แทนกันไม่ได้นะ ก็ขนาดความหนายังไม่เท่ากันนะครับความหนาไม่เท่าความกว้างไม่เท่านะครับมันจะใส่กันไม่ได้นะครับ ก็ชี้แจงไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลอกนะฮะ นะฮะ เล่มละ หนึ่งพันสามร้อย บาททุกเล่มนะครับ โอนก่อนส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่มแปดสิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับสะดวกโอนก็ จัดไปสะดวกเก็บปลายทางก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็พร้อมส่งนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะฮะ เดี๋ยวผม จะเอา ไว้ใต้คลิปนะครับ ไว้ใต้คลิปแล้วก็จะปักหมุดไว้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับ นี่ฮะ ให้ให้ดูกันอีกรอบนะครับ ก็ชอบแบบไหนนะฮะสไตล์ไหนก็จัดไปนะครับมีสามเล่มนะครับทรงนี้ ก็ช่องทางติดต่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ หก หนึ่ง หก ห้า นะครับ ก็ ID LINE นะครับ อาร์ เก้า เอ็น Shop นะครับตัว R เลขเก้าตัว N ตัว S ตัว H O ตัว P ตัวเลขสองนะครับ อย่าลืมใส่เลขสองนะครับแอดไลน์นะครับผมเพิ่มเพื่อนด้วย ID LINE ไม่ต้องใส่แอดนะครับ ให้พิมพ์ อาร์ เก้า เอ็น Shop ไปเลยนะครับ อย่าลืมเลขสองนะครับย้ำไว้ก่อนนะครับ ก็สนใจเล่มไหนก็ให้แคปรูปมานะครับ แจ้งกันเข้ามาได้ จับจองกันเข้ามานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ติชมได้นะครับผม ก็ ท่านใดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวก็มาเจอกันคลิปหน้าต่อนะครับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับ